บ้านโพนดวนครับ บ้านโพนดวนตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับช่วงนี้จะเข้าเขตอำเภอเดชครับ บ้านโพนดวน หมวดบำรุงทางชนบทน่าจะรวย เป็นคือฝนสิตกนี่ครับ เป็นคือพายุฤดูร้อนกำลังสิเข้ามาครับ โทษข้างหน้าไปมันมืดไปเลยนะครับ ตรงไปบันแกงกับ37โลเดชอุดม บ้าน ดงกระซู้ ตอนนี้ในเขตบ้านโพนดวนครับ สายยังเนาะ โอ้ทางหลวงชนบท ตรงไปอีกอะไรครับ เป็นสี่แยก ปกติผมจะเลี้ยวขวา เป็นทางหลวงไปอีกครับทางหลวงชนบทเป็นแยกปกติขันผมกลับขากลับผมจะเลี้ยวขวา ไปนอนก็เล่น เป็นบ้านใหญ่อยู่ครับ บ้าน ผมจะพา เข้าไปในวัดครับ คือวัดบ้านโพนดวนครับ เขามาเซ็นนาวัดครับ วัดสว่าง อรดีโพนดวนตำบลตบ สุดแล้วครับ วัดบ้านโพนดวน โอ้ เพิ่นเฮ็ดศาลาหลังใหม่ครับ โบสถ์ใหม่ครับ วัดบ้านโพนดวน โบสถ์ใหม่ครับ แบบงามเลย พาเข้ามาชมบรรยากาศในวัดครับ น่าจะเพิ่นจัดงานเพิ่งไปแล้ว เสร็จไปครับ <coughs> เบิ่งมีซุ้มไม้ไผ่นี่ครับ เป็นตาฝนตกแท้พี่น้องเอ้ย ครึ้มมาเลย คือเฒ่ามาแล้ว บ้านบางหลังก็ยังมีบ้านไม้ทรงเก่าๆ อยู่ครับ เดี๋ยวพาขี่เลาะเข้าไปทางซ้ายมือจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ บ้านยังทรงเก่าๆ หลายหลังอยู่ครับ นี่ครับ ยังหลายหลังเลยบ้านเก่าๆ ยังทรงแบบโบราณโบราณดั้งเดิมครับ หลังข้างใน แต่ว่ามีรถปิกอัพ มีรถเก๋งขี่ครับ สุดบ้านแล้วครับท่านี้ สุดบ้านแล้วครับ ตรงไปก็จะเป็นบ้านแก้งครับ ผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับการรีวิวบ้านโพนดวน ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ อ๋อ ฟ้าฮ้องแล้ว